ให้เราทุกๆคนศึกษาและปฏิบัติ โดยการไม่ตอกย้ำตัวเอง ไม่ตอกย้ำผู้อื่น การไม่ตอกย้ำตัวเองและผู้อื่น เพราะคนเรา ยังผิดได้เสมอ หรือว่ายังถูกได้เสมอ ฉะนั้นเราจะไปสุดโต่งในเรื่องผิดถูกไม่ได้ ท่านจึงไม่ให้มีการตอกย้ำ ในพฤติกรรม ที่กำลังประพฤติอยู่ ไม่ว่า สิ่งที่ไม่เหมาะสมหรือว่าเหมาะสมกับเรา หรือไม่เหมาะสมกับเราก็ตาม เพราะว่าที่ยิ่งเราไปตอกย้ำเท่ากับเราไปยึดติด ยึดติดสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครดีอย่างนั้นตลอด หรือว่าร้ายอย่างนั้นตลอด ทั้งพฤติกรรม อารมณ์ ความรู้สึก คำพูดการทำเนี่ย คนเราเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมี สิ่งมา เปลี่ยนแปลงใจ มาเปลี่ยนแปลงอารมณ์ หรือว่าความรู้สึก สภาพสังคม สภาพแวดล้อม ความเป็นอยู่เปลี่ยนแปลง คนเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปขวางนะ จะไปขวางความเปลี่ยนแปลง เพราะทุกครั้งที่เราไปขวางความเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะทำให้เรา ทุกข์หนัก ทุกข์หนักเพราะว่าไป บังนะ กำบังไว้ ไปทำกำบังไว้ เนี่ยเขาเรียกกำบัง กำบังในที่หมายความว่า ทุกอย่างมันจะผ่านไป แต่เราไม่มันผ่าน หมายความว่าเราไปตอกย้ำการยึดติด ตอกย้ำพฤติกรรมเดิมๆ ซึ่งคนเราเปลี่ยนแปลง อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปตอกย้ำนะ ไม่ต้องไปตอกย้ำ เพราะว่าคนเรา จะดีก็ดีอยู่แล้วนะ จะไม่ดีก็ไม่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าดีก็ เปลี่ยนแปลงเป็นดีขึ้นได้ หรือว่าไม่ดีเปลี่ยนแปลงเป็นดีก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ดีกว่าเดิมก็ได้ แต่สุดๆแล้วมันก็ต้องกลับมาคืนสู่สภาพเดิม คือไม่ดีไม่ร้าย นะ ไม่ดีไม่ร้าย คือ คนเราจะต้องอยู่เป็นกลางนะ ความดีก็ไม่ยึดติดความชั่วก็ไม่กระทำ ทำให้คนเรา เป็นคนดีดังเดิมนะ เขาเรียกว่าดีแบบ ปล่อยวาง คนเราไม่ค่อยปล่อยวางสิ่งที่ทำ ไม่ค่อยปล่อยวางสิ่งที่ประพฤติ เพราะว่า ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา ก็จะเกิดความดีใจเสียใจสุขทุกข์ชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ อยู่ในวังวนแห่งการตอกย้ำ ซึ่งไม่มีผลดีกับตัวเราเองและผู้อื่น เราถูกตอกย้ำเราก็ไม่ชอบนะ เราคนอื่นตอกย้ำเราก็ไม่ชอบ เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดการตอกย้ำหมายความว่ามันจะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาในใจ เกิดความฝืนใจ ฝืนอารมณ์และฝืนความรู้สึก ซึ่งคนเราถ้าถูกฝืนบ่อยๆมากๆนานๆเข้าจะเครียด กดดันเก็บกด ก็จะเป็นเหตุให้เกิดโทสะโมหะโลภะเกิดความแค้นเคืองหงุดหงิดรำคาญ เกิดความ ขาดสติและเสียสมาธิได้ เพราะว่าทุกคนนี่มีขีดจำกัดในเรื่องของการถูกตอกย้ำและ การรับสภาพที่เป็นอยู่ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคนเราต้องคลายออก ถ้าเราไม่คลายออกมันจะแตก มันจะตูมขึ้นมา มันจะระเบิดขึ้นมา มันจะเหวี่ยงขึ้นมานะก็เรียกมันเสียศูนย์ ก็เลยไม่ต้องตอกย้ำไว้ก่อน ยิ่งคนมีคนรักนะ อย่าไปตอกย้ำในคำพูดพฤติกรรม เพราะเรานิสัย ถ้าแท้สันดานนี่เปลี่ยนแปลงกันได้ แต่จะช้าหรือเร็ว จะมากหรือน้อย ก็อย่าไปหวังผลทั้งหมดนะ แค่ไหนก็แค่นั้น อย่างไรก็อย่างนั้น อย่าได้ไปเร่งรีบเร่งร้อนหรือฝืน ให้เราใจเย็นๆ สงบสงบนิ่งๆ คลี่คลายผ่อนคลายไปเรื่อยๆ เมื่อไม่มีการตอกย้ำทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะ ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกการเคลื่อนไหว ขอเพียงให้เย็นไว้ก่อนนะโยม เมื่อเราเย็นไว้ก่อนนะโยม เย็นไว้ก่อนนะเพื่อน เย็นไว้ก่อนนะ เมื่อเราเย็นแล้วอะไรๆก็จะคลี่คลายผ่อนคลายไปในทางที่ดีขึ้นนะ ที่สำคัญอย่าไปตอกย้ำตัวเราเอง คนเราชอบตอกย้ำตัวเองเรื่องกรรมวิบาก ชอบตอกย้ำคนอื่นเรื่องกิเลส ซึ่งมันไม่ดีนะ ทุกคนต้องให้อภัยเข้าใจกัน แล้วก็ให้อโหสิซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นทางออกที่ทุกคนออกได้ ไม่ใช่ทางออกของตัวเองและทางออกของคนอื่น แต่ทุกคนสามารถที่จะออก มีทางออก มีทางที่จะคลี่คลายผ่อนคลายทุกคนมีทางรอดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเรารอดคนเดียวแล้วคนอื่นติดกับดักอยู่ ไม่ใช่ ทุกคนต้องรอด วิธีที่จะทำให้ทุกคนรอดก็คืออย่าตอกย้ำซึ่งกันและกัน ทุกคนจะได้เป็นมิตร เป็นเพื่อน เป็นคนที่มองด้วยเมตตา คำพูดที่เมตตา การกระทำที่เมตตา ไม่เบียดเบียน ไม่อิจฉา ไม่ริษยาซึ่งกันและกัน ไม่ขัดแย้งกัน เรื่องการงานผลประโยชน์และความคิดเห็น เพราะว่าไม่มีการตอกย้ำยึดติดในสิ่งที่จะได้ จะมีจะเป็น หรือว่าสูญเสียหรือพลัดพราก หรือว่าจะไม่ได้ไม่มีไม่เป็น เพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ในโลกที่เราอาศัยอยู่ ในสังคมในงานที่เราทำอยู่ ในการเรียนที่เราศึกษาอยู่ ก็เพียงให้เราใจเย็นๆนะ ทุกอย่างก็จะสว่าง ความสว่างทำให้เรามองเห็นความเป็นจริงที่จะตัดสินใจคิดพูดไม่ผิดพลาด ฉะนั้นให้ทุกคนคลี่คลายผ่อนคลายไว้ก่อนเนาะ เย็นๆสบายๆ แล้วทุกอย่างก็จะดีเองนะ เย็นเอง ผ่องใสเอง ให้ทุกคนคลี่คลายผ่อนคลายไว้ดีๆเนาะ ไม่ต้องตอกย้ำ ได้อโหสิ อโหสิ อโหสิกัน หรือทุกๆคน ไม่ต้องตอกย้ำนะ พยายามบอกตัวเองและคนรอบข้างเสมอว่าไม่ต้องตอกย้ำ เพราะว่าอารมณ์ทั้ง ไอ คิว อี คิว เอ็ม คิว ล่ะ กี่ คิว ก็เปลี่ยนแปลงได้หมด ก็เพียงแต่ให้เราใจเย็นๆ ให้เราอย่าไปตอกย้ำ มันก็จะเป็นของมันเองโดยธรรมชาติที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเราไปตอกย้ำก็จะเป็นซะเอง หาเรื่องนะ หาแสหาเรื่องก่อกวนสร้างปัญหาไปเอง ซึ่งมันไม่ดี เราอย่าเป็นตัวปัญหา ให้เราคลี่คลายผ่อนคลายอโหสิและใจเย็นๆนิ่งๆไว้ พยายามสงบระงับดับเย็นไว้ก่อนนะ คลี่คลายผ่อนคลายกันทุกคนนะ สุขขังเสติ ไม่ต้องตอกย้ำดีๆนะ